สวัสดีค่ะทุกคน อัปเดตชมสวน กำลังเตา นี่ค่ะ จะพามา ดูมันฝรั่ง ลืมเลยพาปลูกแล้วก็ลืมไปเลย นะคะนี่ค่ะ กระถางนี้มีอยู่ ต้นหนึ่งที่ยังไม่เน่านะ ตัวนี้ก็ต้นมันนะคะ มันเน่าแล้ว อันนี้ก็ต้นมัน เน่าแล้ว อุ้ยมีโผล่ขึ้นมา แสดงว่ามันกำลังจะงอกใหม่ นี่ ผ่านไป3 เดือน4 เดือนนู่นเลยค่ะ เกินกำหนดแล้ว นี่มันญี่ปุ่น อันนู้นมัน ไม่แน่ใจว่ามันอะไร อุ้ยหนอนเต็มเลยอ่ะ นี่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  นี่ค่ะ อู้หนอนเต็มเลยอ่ะ อู้นี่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  <laughs> นี่ค่ะ ปลูกเอาไว้ ทำพันธุ์นะคะ หมายถึงว่าไม่อยากให้มันสูญพันธุ์ แล้วก็ไม่อยากจะไปซื้อใหม่ก็เลยปลูกเอาไว้แบบนี้ ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้ามีที่นะคะ ก็จะปลูก ขยายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูมันฝรั่งที่พาปลูกกันค่ะ นี่ก่อนที่จะไปดูมันฝรั่งในถุงนี่ค่ะ รุ่นที่สอง ไม่ใช่รุ่นที่สองนะรุ่นเรื่อยๆค่ะ นี่ถ้าแบบนี้นะคะ ก็จะเอาปุ๋ยคอกมาโรยหรือว่าปุ๋ยหมักนะคะ นี่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักมาโรยนะคะ นี่ ประมาณ โรยด้วยปุ๋ยคอกผสมปุ๋ยหมักก็ได้ค่ะ เดือนละครั้งเนาะ ถ้าอายุเก็บเกี่ยวมันประมาณ2 เดือนครึ่งหรือ3 เดือนก็เดือนละครั้ง2 ครั้งถ้าขยัน นะมันไม่ต้องการปุ๋ยอะไรมากมาย แล้วก็รดน้ำบ้างค่ะ ถ้าหน้าร้อนก็ ควรจะให้ดินมัน ชื้นๆหน่อย อย่าให้มันดินมันแห้ง แต่หน้าหนาวแม่บ้านก็ปลูกทิ้งค่ะ ปลูกทิ้งนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาออกจากถุงค่ะ พามานั่งตากแดด นานๆจะมีแดดแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ แล้วเดี๋ยวจะมีฝนตก 3-4 คืนติดกัน 3-4 วัน 3-4 คืน เดี๋ยวแม่บ้านจะออกจากถุง เห็นไหมน่ะ ตั้งกล้องไม่ได้ขออภัยนะคะ จะพยายามทำให้มันนิ่งๆ เห็นไหมเรามาแล้วลูกหนึ่งเดี๋ยวนี้ไปใส่ถุงมือครับลูกปะ ปะ go put the glove on
Just that.
อุ้ยมันยังไม่พร้อมหรือว่ายังไง เล็ก ไหนได้เนี่ยเอาตะกร้ามาใส่
It's room little. It's room.
ไส้เดือน
It's room. It's room.
ทำไมได้เล็กๆเองมันยังไม่พร้อมเหรอ
Room.
นี่ไงลูก worm ไส้เดือน worm ไส้เดือนหนอนเรียกเหมือนกัน นี่ค่ะ
Room.
แม่บ้านรดด้วยปุ๋ยหมักแบบน้ำนะคะปุ๋ยคอกมาโรย
Little room. That one room.
2 ครั้ง
Little one room.
อุ้ยทำไมได้น้อยจังเลยอ่ะทุกทีมันได้เยอะๆนี่
It room that.
หัวเล็กๆแล้วมันงอกมาใหม่ โอ้ย หาไส้เดือน หาสิลูก <laughs> นี่ไงไส้เดือน อุ้ยได้แค่นี้เองอ่ะ
Room. It's room.
ทำไมมันได้น้อยจังเลย ทุกทีมันได้เยอะ
What's it?
ได้เล็กๆแบบนี้ค่ะ มันไม่ใช่ฤดูมันหรือเปล่าเนาะแต่ถ้าปลูกช่วงประมาณเดือนตุลาค่ะ ก็ได้เก็บ ธันวา ตุลาพฤศจิกาธันวามกราแบบนี้ค่ะ มันจะได้หัวดีอยู่นะ หัวใหญ่ๆอู้ น้อย แม่ก็เก็บออกลูกก็เอาเข้าอู้ไม่จบไม่จบวันนี้ เดี๋ยวมาดูถุงนี้กันค่ะ สีนี้ถุงนี้น่าจะสีแดงเนาะต้นมันยังอยู่ต้นหนึ่ง มาดูว่าจะได้ไหม แม่บ้านก็จะเทออกเลยแล้วกัน จะเอาดินไปทำอย่างอื่นบ้างค่ะ มันนานแล้ว น้ำมูกก็ไหล อุ้ย จะได้ไหมเนาะ นี่ อ้าว นึกว่าสีแดง ได้หัวเล็กๆ ไหนล่ะ นี่ค่ะ ทุกคน <laughs> นี่หัวมันยังอยู่เลย ได้แค่นี้เองเหรอ เอ้ย ได้แค่นี้จริง <laughs> ได้น้อยน้อย มันมีลิงมาทำงานด้วยค่ะ ก็เลยเป็นแบบนี้ ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่น นี่ มีอีกไหม ได้แค่นี้เองอะ ได้แค่นี้ นี่ค่ะ ต้องมาถ่ายคลิปอีกวันหนึ่ง ฝนมันตก <laughs> ได้น้อยเนาะ หน้าหนาว จะต้องเลี้ยงให้มันนานกว่า3 เดือนครึ่งเลยค่ะ มันยังหัวเล็กๆอยู่เนาะ หน้าร้อนมันได้เยอะกว่านี้ค่ะ เนาะ เดี๋ยวจะพาไปทำอะไรกินเล็กๆแบบนี้ นะเดี๋ยวจะเอาไปล้างก่อน อันนี้จะไปปลูกต่อ จะเอา หัวมันออกตัวนี้จะเอาไปฝังดินนะคะ ฝังดินปลูกต่อ เดี๋ยวจะเอาไปล้าง มีที่ท่าว่า จะไม่พอ น้อยๆใบน้อยๆดึงไป นี่บ่งบอกว่าเก็บกินเรื่อยๆมันก็เลยไม่ค่อยมี นี่ค่ะ ตรงนี้ได้ไหมโอ้ยอันนี้พรุนเลย อันนี้ไม่ได้แล้วแหละนี่ แดดออกแล้วค่ะ เล็กๆน้อยๆไปรวมๆ กัน นี่เอามารวมกับ มันฝรั่งเดี๋ยวจะพาไปทำอะไรกินนะคะ นี่ค่ะล้างเสร็จแล้วโอ้ลูกเปิดโทรทัศน์เสียงดัง นี่ค่ะล้างเสร็จแล้ว เล็กๆแบบนี้ก็จะกิน <laughs> นี่ แบบนี้นะคะไม่ต้องปอกเปลือก เดี๋ยวหัวใหญ่ๆนี่อันนี้หัวไม่สวยนี่จะบอกว่าหัวสวยๆมันจะเป็นแบบนี้ เหมือนมันไม่ชัดเนาะ ใกล้เกินไปหรือเปล่านี่หัวสวยๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะใหญ่นะถ้ามันใหญ่นะมันจะใหญ่มาก ทีนี้นี่มาดูตรงนี้ค่ะถ้าหัวมันใหญ่เราก็ตัดเอาเฉพาะตรงตาตรงนี้หนาหน่อย เราไปฝังกลบดินนะคะแต่ตัวนี้จะกิน จะปอกเปลือกแล้วก็กิน ตัวนี้มัน ดินกลบไม่ เยอะ ไม่น่าจะกินได้แต่ก็จะกินมันไม่มาก นี่ นะ